เรื่องย่อละครวงเวียนหัวใจ ตอนที่ สิบแปด ตอนจบ ออกอากาศในคืนวันพุธที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ใบตองคลั่งแค้นที่ทศตัดขาดจากตน จึงพาลูกน้องบุกไปทำร้ายโบที่กระท่อม เลิศขวางไว้ให้โบรีบหนีไปก่อน แต่ใบตองก็ตามไปไม่ลดละ ทศซึ่งกำลังจะรับโบกลับไร่มาเห็นร่องรอยการต่อสู้ และเลิศก็หายตัวไปอีก ทศร้อนใจรีบให้คนงานที่ไร่ช่วยตามหา ระหว่างนั้น ใบตองมาต่อรองให้ทศยอมแต่งงานกับตน แล้วจะบอกที่ซ่อนของโบ ทศเลือกที่จะไม่เอาชีวิตโบมาเสี่ยง ยอมรับเงื่อนไขยอมแต่งงานกับใบตอง ครอบครัวของโบช่วยวราพงษ์เลี้ยงน้องวาย วราพงษ์สารภาพว่าเชื่อแรงยุของใบตอง จนทำให้โบกับทศต้องเลิกกัน ทั้งที่ทั้งคู่น่าจะเข้าใจกันได้ตั้งนานแล้ววราพงษ์ชวนบุษยาพรกับแขไข ไปสืบหาหลักฐานที่บ้านวิทนี จนเจอตุ๊กตาที่อัดเสียงใบตอง ตอนที่วิทนีเกิดตกเลือด ความจริงทั้งหมดจึงกระจ่างออกมา ทศระดมกำลังออกตามหาโบในป่า ทศจะช่วยชีวิตคนรักไว้ได้ไหม และหน้ากากของใบตองจะถูกกระชากออกมาหรือไม่ ความรักของทศกับโบที่แตกหักไปแล้ว ไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบจะกลับมาประสานได้ดังเดิมอีกครั้งหรือไม่ หรือการจากลาจะเป็นคำตอบของหัวใจ ติดตามชมละคร วงเวียนหัวใจตอนจบ ได้ในคืนวันพุธที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สองทุ่มครึ่งค่ะ ทางช่อง เจ็ดHD กด สามสิบห้า นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องครูไพวัลย์ค่ะ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ